บ้านที่สปป.ลาว อเล็กซานดรา ธิดาวรรณ ยังจำกันได้ไหมสำหรับละครยอดฮิตในอดีต เพลงรักริมฝั่งโขง ถือว่าเป็นละครที่มีคนติดตามทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งมีนักแสดงนำเป็นเวียร์ ศุกลวัฒน์กับอเล็กซานดรา ธิดาวรรณ บุญช่วย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่ฮอตที่สุดในตอนนั้น ล่าสุดปัจจุบันอเล็กซานดราต้องบอกเลยว่าสวยงามขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเธอได้อายุได้ 35 ปีแล้วและอาศัยอยู่ที่สปป.ลาวบ้านเกิดของเธอ และยังไปมาหาสู่สปป.ลาว และเมืองไทยอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อราวๆปี 2560 เวียร์ ศุกลวัฒน์และอเล็กซานดราจากละคร เพลงรักริมฝั่งโขงกลับมาเจอกันอีกรอบใน 10 ปี ยังสนิทเหมือนเดิมแถมยังโคจรมาเจออีกครั้งสำหรับคู่จิ้นอย่างหนุ่มเวียร์และนางเอกชาวลาว ที่ทั้งคู่ร่วมงานกันเมื่อ 10 ปีก่อน งานนี้เวียร์และอเล็กซานดราเจอกันในซุปเปอร์เวียร์ ซึ่งเทปนี้หนุ่มเวียร์จะพาสาวอเล็กซานดราไปทำบุญที่พระธาตุเรณูนคร แถมยังมีการฟ้อนรำสวยๆให้แฟนๆได้ชมกันด้วยทำเอาหลายคนที่บ่นคิดถึงคู่นี้อยู่ถึงกับฟินเลยทีเดียว ส่วนทางด้านชีวิตส่วนตัวของอเล็กซานดรา เธอเติบโตมาในครอบครัวนักดนตรี ปู่ของเธอเป็นผู้แต่งเนื้อร้องและทำนองเพลงอมตะในเพลงกุหลาบปากเซ และสายลมเย็น ส่วนคุณตาเป็นนักร้องและนักกีตาร์ชาวบัลแกเรีย ขณะที่บิดาของเธอ บุญทวีไสยได้ทุนไปเรียนด้านการสอนดนตรีที่บัลแกเรียเป็นเวลา 10 ปี จนได้พบกับแม่ของเธอ โจดานา ที่เรียนเปียโนที่นั่น พอเธออายุได้ 1 ขวบ พ่อและแม่ยังเรียนไม่จบดี ก็ตัดสินใจกลับมาสปป.ลาว เพื่อบุกเบิกการสอนดนตรีคลาสสิกในลาว โดยเป็นครูสอนเปียโนในโรงเรียนสอนศิลปะดนตรีของลาวตั้งแต่ยุคก่อตั้ง ปัจจุบันคุณพ่อของอเล็กซานดรา มีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการทางด้านผลงานเพลง มีเพลงดังอย่างเพลงคอยวันฮักหวนคืน รวมถึงอัลบั้มงานเพลงครอบครัว โดยมีคุณพ่อแต่งเพลงแม่เล่นไวโอลิน ที่เป็นเพลงลาวผสมแนวฮิปฮอป R&B ซอฟต์ร็อก เรเก้ ปัจจุบันเธอได้เซ็นสัญญากับเวิร์คพอยท์ มีผลงานเพลงและงานละครคือ เพลงรักริมฝั่งโขงและเหล่ไรลูกสาวป่า